ไม่จริงจังมา3ซีซั่นแล้วมั้งเนี่ย
ใช่เหมือนกันเลย ไม่ได้จริงจังมาหลายเดือน
ไม่มีคนเลยว่ะคิม
เดี๋ยวก็มามันบั๊ก
จริงไหมเนี่ย ไม่มีเลยว่ะ
นี่ไงยิงเลยบอท
บอท ถามจริง จะไม่โดนให้เลยเหรอวะ
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน <laughs> เขาถือลูกกุยต่อยต่อย โอ้ยตรงไหนอะ
ในบ้านในบ้าน
ต้องบอกว่าถือลูกกุย บ้านซ้ายก็มี น่าจะอ้อมมา
เดี๋ยวพี่นี่แหละ
ทำไมกดนอนไม่ติดเนี่ย ได้เปล่า
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดเลยใช่ไหม
เออ ต้องออกมาจากพาราได
ทำไมกด เออตีหัวเครื่องเลย
ที่อะไรอะ
ตีหัวเครื่องเลย
พ่อไม่เจอส่งขุมทรัพย์
อะไร อะไร
โอเค
เฮ้ย ไม่ผมทับผมทับ
ไปแล้ว
ใครถึงก่อนนะเอ้ยเอาดิ
ถึงก่อนปะ
เฮ้ยพี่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 คนอยู่ข้างบนน่ะ เห็นปะ MK เล่นเลย
โอเค
อ้าวไม่มีคนเอาของไปแล้วเหรอวะ
บอทเมื่อกี้ไง
อ่ะใช่เหรอ
เออเก็บไป
บ้าเหรอมันเก็บไปได้ไง
AW อะตรงไหนตรงนี้เหรอ AW
ไม่ใช่ไอ้ดับไม่ใช่ไอ้ดับ
นี่
ใช่ไหมมันเก็บไปเหรอ
ใช่ใช่มันเก็บไป มันเก็บมา
ก่อนมันเก็บได้ด้วยเหรอวะ
ได้ บอทสมัยใหม่แล้วเหรอ ไม่รู้อะไรซะแล้ว
เป็นไปได้ไงวะเนี่ย
เป็นไปแล้ว
จอดไปอย่าเข้ามา
โล่งนะพี่ เฮ้ยกลางถนนนะใช่ไหมเอามอไซค์เหรอ
ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ เอาไปแล้วหายไปแล้วอ๋อนี่ไงอยู่หน้าพี่เจอแล้ว
ตึมเลยเหรอกี่คน
เต็มเลย เห็นแล้วสอง
อยู่มุมตรงข้ามหรือว่าตรงไหนบ้าน
พี่เนี่ย น็อกแล้วหนึ่ง
โอเค
ชิมพี่ดูในวงแป๊บนึงนะชิมดูตรงนั้นไป หมดเหรอ
ไม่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 เหลือในบ้านอยู่ชุดพราง
ตัวในวงตายหนึ่ง เหลือในบ้านตรงไหนอ่ะ
ชุดพรางอ่ะชุดพรางไม่ตาย
ตายเลยตายเลยตายเลย
ชุดพรางนะ
ตายเลย
ชุดพรางใช่ไหม สวยอ๋อตีเดียวกันนี่
ใช่ ที่เดียวกัน
สบายสบาย
อาร์คว่ะ
MK อีกแล้วอ่ะ
เอาไอ้ดับใครไปอ๋อโอเคเหรอ ยิ้มฝ่ารถมาหน่อยดิ
เนี่ยรถอยู่ใกล้
แว้นมอไซค์มา
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย จอดได้ดี
บนเขา เกาะกลางน้ำเหรอ
เกาะเฮ้ยนี่วิ่งลงมาแล้ว
อุ้ย
มีตัวล่างทางนี้ด้วยนะวิ่งลงไปเมื่อกี้
เนี่ย MK อยู่หน้าเนี่ย สวย
ล็อกสอง ตัวนึงหลังหิน ตัวนึงอยู่ล่างขวา
เห็นแล้ว
กล่องขวากล่องขวา
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
พี่สวย นี่มันแบบแห่ง MK นี่หว่า
มีซ้ายอีกใช่ไหม
ใช่
ฝั่งเขา ฝั่งนู้นนะอ๋อนี่ไงเห็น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 
เห็นปะพี่เห็นอยู่นะ ภาพอะ
เจ็บเลยเจ็บมาก MK คอดีกว่า
พี่ก็ใช้ MK เหมือนกัน
เออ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 
เฮ้ยมีคนยิง flare ซ้ายมือ SE
อุ้ยเข้าหัว
เอ้ยน็อกว่ะ
อุ้ยสวย
<laughs> ออกแล้วมันคือแมปแห่ง MK
โอ้ เกาะจะแตกแล้ว โอ้ยบนเขามี
คิมหันไป340หลังกล่องมีตัวนึง
เออไม่ได้ เอา พี่บังให้หน่อยนะ
ได้ เขาไหนวะคิม
เนี่ยฝั่งเนี้ยมา
Watch out!
เอาเหรอ
เออ
เอาดิ จัดดิครับ
เห็นเขาวิ่งลงไป นี่ไงอุ้ยรถถัง
เสียงรถ ไอตัวนี้ จะแตกแล้วจะแตกแล้ว
เออ
<laughs> ฝืนว่ะ ตายเลย
เออ
ศูนย์ครับ
หัวสะพานก็เล่นได้นี่พี่ใช่ปะ
หมดแล้วตีหนึ่งคิมอีกตีหนึ่งกำลังชุบกันอยู่
เอาวะ
โอ้
ข้างหน้าเลยเหรอ
เออหน้าพี่เลยตรงคอสะพานเลย
เอ้ย
เอ้าน็อกว่ะ
เอ้ยนอกโค
เอาว่ะ
หมดเลยเหรอ โอ้โหระเบิดเก็บหมดเลยเหรอเอาวะ เอาเรื่องจัด
เฮ้ยไอ้ดับพี่หายว่ะ
AW
คิดว่าไปเหรอ
ไม่ได้เก็บมา เอาไหนมาไม่รู้
เอ้า ยังเห็นอยู่เลยตาผมฝาดอ่ะเนี่ย ตาฝาดเหรอวะ โอ้นี่ไงไอ้ดับคิมไม่เห็นจริงเหรอคิมอยู่ในกล่องนี้ก็ไม่เห็นเหรอ
คือ ไม่ได้ดู
ต้องเอาเก็บเสียงออกนะครับ เพื่อความสนั่นหวั่นไหว
วิ่งขึ้นเลยไหม
เสียงอยู่ข้างบนอ่ะเมื่อกี้ พี่เห็นละ
ใช่เห็นละ
นอนอยู่
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียสแรงปืน 32 อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
เห็นไหม
แตก
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
จริงไหมเนี่ย
ฮ่าฮ่า
โอ้ไม่น่าบอกเลย
เห็นก่อนแล้วเอ้ยพี่ซ้ายมือ สองคนวิ่งอยู่
ไหนวะ
เจ็บมาก
แหมพี่ไม่เห็นเลยเห็น
ไปดูตามเสียง ไปดูตามเสียง แล้วก็มีแถวนี้อีก
Watch out!
หวังว่าข้างล่างจะหมดแล้วนะ เอ้ย
ตายเลยวะ
เอ้ย
โคตรโหดเลยอะ
อ่ะวงบีบลง
กลัวตัวเองก็วันนี้แหละ <laughs>
เหลืออยู่3เอ้ยพี่ระเบิดหน้าฮิม
นอนอยู่คิมหินหน้าระวัง
ต่อเดียวกันปะ
พี่เองพี่เองพี่เอง
มองให้ไม่เห็นนะมองไม่เห็นนะ
พี่เองพี่เองคนเนี้ย
เฮ้ยโทษ อ๋อเหลือคนเดียว
ไม่แน่ พี่จะเอาสไนชาร์จว่ะ
เอาดิปะ สไนคู่เป็นล่ะ พี่เลนจัดเลยเล่นอ่ะ
คิมพี่เห็นว่ะ
ใครจะได้
ชาร์จเป้าสไนชาร์จเป้าสไนชาร์จเป้า
เอาดิเอาดิ
สไนชาร์จเป้า
เอาดิ
มาชาร์จนะ
เออไม่ซูมไม่ซูมไม่ซูม เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เจ็บมากโคตรเจ็บ ไม่คิดว่าซูมเลยแน่เลยว่ะจริง
ไม่ได้ซูมไม่ได้ซูมยิงโดนยิงโดนขา
มันซูม
ยิงโดนขาพอดีเลยจริงๆ